แผนเข้าใจปะในเพลง มาทั้ง คอ เอามาอีกทีสิ ลม คุณนัทจับให้หน่อยค่ะ3 4
อย่าพักแวนโทษนะคะ หายใจยังไม่เข้า
เอามา3 4
ไปข้างหน้า เปิด ไป
มันต้องเก็บลมทุกโน้ตเลยเห็นปะโน้ตสูงอะแต่
ครับ
ถังลมเข้านะ
ไม่ใช่ไม่ได้นะ
แต่ไม่ค่อยได้ใช้ตรงนี้
อืม
แต่ลมไม่พอแสดงว่าถังตรงนี้ไม่มี
ตรงนี้ไม่ค่อยได้ใช้แรง
ตรงนี้ไม่ได้ใช้
มันไม่ฝึก
เอาใหม่อีกทีดิลูก คิดดีๆ support ลมได้ให้ได้3 4
ด้านไปข้างหน้า ตรงนี้อย่าเกร็งตรงนี้อย่าเกร็ง
ดีขึ้นแต่ดีขึ้นแต่ดีขึ้นแต่
ครับ
อย่าเกร็งนะตรงนี้ใช้ดีขึ้นแล้ว
ดีขึ้น
แต่ว่าตรงนี้เกร็งห่อมาง่ายอย่างนี้ไม่ได้นะ
อีกรอบหนึ่ง3 4มองไปข้างหน้า
เปลี่ยนช่อง เปิด ท้อง
ดีขึ้นดีขึ้นยังเกรงอยู่แต่ว่าดีขึ้น
ตรงนี้เกร็งถ้าตรงนี้หายเกร็งจะดีขึ้น
ดีขึ้น
ครับ
ตรงนี้หายเกร็งเปิดตรงนี้แล้วตรงนี้ใช้จะดีขึ้นเราโฟกัสไปข้างหน้า
แต่ตอนนี้มาแล้วนะเห็นปะเสียงมันพาไปได้ละ
ครับ ครับ
เอาอีกไหมคะหรือว่า
ซ้อมเยอะๆแม่กล้องมา3
ป้า
ครับ
4
มันไม่มีแรงเลย